โอเค สวัสดีครับ พบกับช่องของลุงสองสองน้ำ V หนึ่ง นะ ลุงเพิ่งมานึกออกนะ วันนี้วันเสาร์นะ ก็ว่าทำไมมาจองเวกูไปง่ายเหลือเกินนะว่าเช้านะ เอะอะโทษวันนะนะตอนนี้นะ <laughs> เออเอาดิสำหรับคนที่รอกิจกรรมนะ เดี๋ยวแจ้งกันตรงนี้อีกทีนะว่า ลุ้นหวยก่อนนะ ถ้าเกิดหวยถูกก็แจกวันพรุ่งนี้ ถ้าเกิดไม่ถูกหวยก็เป็นวันจันทร์แล้วกันนะ ตอนนี้มาดูกันในกลุ่มเลย Lucky Time รอบนี้นะ ต้องอาศัย Lucky Time แล้วแหละมีแปะเข้ามาอยู่ในช่วงเวลา Lucky Time นะ เพิ่มอัตราการจ่ายนะ ไหนๆก็มีอัตราการจ่ายที่ดีบวกกับวันเสาร์ที่อัตราการจ่ายไม่ดีมาลองดูนะว่าจะหักล้างกันยังไงนะ แล้วก็ในกลุ่มเมื่อกี้ลุง แอบไปอ่านมานิดนึงนะช่วงระหว่างเวลา Lucky Time นี่แปะมาจริงคูณสิบสี่นะ เอาแบบนี้กันนะมีการขอบคุณบังโนรูนคนแจ้ง Lucky Time รอบนี้นะลุงถึงได้บอกว่าเวลามีในกลุ่มอ่ะข้อมูลแบบนี้จะอยู่เฉพาะในกลุ่มนะเผื่อบางคนไม่รู้จะหาแนวทางวิธีเล่นจากไหนก็แวบเข้ามาดูได้นะ แต่ออกตัวอีกอย่างหนึ่งนะ ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะ แต่อย่างน้อยๆเพิ่มความมั่นใจได้เว้ยตรงนี้น่าสนใจนะ เกิดใครอยากเข้ากลุ่มก็ลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกนะ ลุงจะทิ้งไว้ให้แล้วก็ก่อนรับชมคลิปแปะเหมือนเดิมฝากกดไลค์กดแชร์นะ bet สิบสามสิบหมุนทำใจก่อน ลุงมีความเชื่อนะ มาถึงมึงซื้อเลยบางทีอ่ะ แม่งไม่ไม่ชนะเว้ย ขอสักสามสิบหมุนให้มันได้ขยงขยับก่อนนะ เดี๋ยวเราจะมาเล่นนะมาเล่นอุ้ยจ่ายดีจ่ายดีแตกโบบะเข้ามา เราจะมาเล่น bet ยี่สิบทุน หนึ่งพัน กันที่สิบคูณสิบสี่ทุกไม้นะตกลงกันก่อนนะเอาแบบนี้กัน เหมือนที่พูดอ่ะเล่นแปะมีตัวเลขในใจก่อนนะก่อนที่จะไปหมุนนะ ตายกันมาเยอะแล้วนะกับไม่มีเลขในใจพอเข้าไปปั่นนะอุ้ยไม่ตกดำสวยสวยไปกันต่อขออีกไม้ขออีกไม้ สุดท้ายเป็นไงล่ะขออีกไม้นะ ได้ได้สิบสี่หมุนแล้วเอ้ยได้คูณสิบสี่แล้วจะเอาอีกไปตายคูณสิบหกไปตายคูณสิบแปดนะ ลุงเลยพยายามให้ทุกคนคิดเลขในใจไว้ก่อนนะสิบคูณสิบสี่นะรอบนี้นะ ได้เสียก็ แล้วแต่สภาพนะต้องทำใจก่อนนะ กิจกรรมคนตอบถูกเยอะมากนะเมื่อวานนะ เออแสดงว่าติดตามกันจริงนะลุงเป็นคนที่ชอบบ่นเกมเสืออ้วนนะว่าเวลาจะเข้า scatter มันไม่ได้ลุ้นตรงที่ว่า ถ้ามึงเบ่งนานอ่ะคือไม่ติดแล้ว เออถ้าเบ่งนานก็จริงๆไปให้ลุ้นวัดดวงช่วงปลายๆท้ายๆก็ได้ว่าจะติดไม่ติดนะ เกมเสืออ้วนถ้าติดก็คือเบ่งแล้วหลุดทันทีแล้วติดทันทีนั่นคือติดแน่นอนนะแต่ถ้าประเภทว่า เบงเบงเบงอ่ะไม่ติดแบบนั้นอ่ะเลยไม่ชอบนะไม่ตื่นเต้น สาม scatter มาบ่อยเว้ย อ่ะจะได้เล่นนะนะเดี๋ยวเดี๋ยวขอทำใจแป๊บหนึ่ง ไม่ใช่ทำใจหรอกบิดขี้เกียจนะ บายบายแบบนี้ขี้เกียจ ใจลุงอ่ะหนักไปทางลุ้นหวยมากกว่านะ ร้อยสองไว้นะ งวดที่แล้วลุงให้ร้อยแปดถูกนะซื้อกันทันไม่น่าจะไม่ทันนะถ้าใครจะซื้อก็ลองลุ้นตามลุงแล้วกันนะถ้าเลขสองมาเนี่ยอาจจะแจกเพิ่มก็ได้นะกิจกรรมนะ ซื้อเยอะมากอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเบ็ดยี่สิบทุนหนึ่งพันนะ มาลองดูกันนะ สิบคูณสิบสี่นะ กับวันเสาร์วันที่มีอัตราการจ่ายย่ำแย่นะบวกกับสวนกับหักลบกับ Lucky Time นะเพิ่มอัตราการจ่ายนะดูว่าของใครจะแรงกว่านะ หลายคนบอกว่า Lucky Time ก็ไม่เคยช่วยกูเลยนะ โอเคมา เล่นมันต้องมีอะไรขายมั่งนะจุดจุดจุดสนุกเออต้องหามาเองนะจะได้กันสนุกกันหน่อย บางคนมาถึง เอ อาร์ ปัน เอ อาร์ ปันมันจะสนุกตรงไหนต้องมีคอนทงคอนเทนต์มั่งลูก โอเคคูณสิบสี่เสร็จแล้ว คราวนี้มาลุ้นหมุนกันนะ ไม่ชอบตัวหมุนนะลุงเป็นคนที่ไม่ชอบตัวหมุนเลยนี่เห็นไหม ประจำเลยนี่กับตัวหมุนนี่ไม่ค่อยรอดนะประจำประจำนะ ไปต่อ ไม้แรกเปิดหัวไม่ดีนี่ ไม่สวยนะ สถิติถ้าเป็นฟุตบอลนะเออ หมุนข้างล่างรอดมานะแต่ข้างบนนะไม่ค่อยรอดนะ เปลี่ยนจังหวะมั่งเปลี่ยนจังหวะมั่งเมื่อกี้เราหมุนข้างล่างครบทีเดียวเลยนะคราวนี้ขอหมุนล่างก่อนแล้วไปบนบนรอดแล้วนะคราวนี้มาลุ้นข้างล่างอีกสองครั้งลูก จำไว้เวลาเคยตกดำแบบไหนก็เลี่ยงเลี่ยงหนีหนีถ้าโอ้โหแม่งเอ้ย จะขี้โม้สักหน่อยนะตกดำอีกแล้วนะ เอาแล้วคราวนี้เหลืออยู่ประมาณ สามพัน เหนื่อยใจกับวันเสาร์ เออาหาแพะไว้ก่อนนะโทษวันไว้ก่อน วันเสาร์บอกกูเกี่ยวอะไรด้วยวะ มึงก็เล่นทุกวันแหละ โอ้โหดำสามไม้ติดไอชิบหายมันวันอะไรวะเนี่ย โอ้โห มึงอย่าจำของเมื่อวานเมื่อวานกูได้เยอะมันคนละวันกันนะเว้ย เออจะเอาเมื่อวานมารวมกับวันนี้มันไม่ได้นะ หมุนข้างบนก่อนมั่ง กูสลับอยู่นั่นน่ะสลับจนกว่าจะลงล็อกแล้ววะเออผ่าน เอาดิ อ่าผ่านคูณสิบ เมื่อวานอย่างหล่อนะใครยังไม่ได้ดูคลิปนะไปดูคลิปได้เลยนะช่องลุงสองสองน้ำนะช่องหลักเลยนะช่องนี้มีแค่กิจกรรมแจกนะช่องนี้อือหือ สิบคูณสิบสี่นะในกลุ่มบอกว่าคูณสิบสี่จ่ายเดี๋ยวเรามาลุ้นกันเลยนะแม่งจากห้าพันกูเหลือเก้าร้อยชิบหายตกดำสามไม้ติด แม่หมุนหนึ่งเงียบเว้ย อังเปาโอ้โหห้าร้อยหกสิบเอาดิ มา scatter มาดักตัวสิบทำไมวะ ยังเหลืออีกแปดหมุนยังได้ลุ้นกันอยู่ลูก อย่างน้อยๆเอาทุนออกมาก่อน ทุนออกมา ประทัดไม่อุ้ยประทัดไม่ติดมาเยอะมากข้างบน อีกห้าหมุน เงียบว่ะเอ้ยเห็นเงาแปะนอน เดี๋ยว เคมา กูโดนล่อซื้อไหมว่าจังหวะนี้เจมาเออเอลงหนึ่งเอมาอยู่เออเอาดิมาดูหน่อยมาดูหน่อยทองนี้อีกร้อยสี่สิบวายแถวสี่ถึงไหม scatter สามตัวนะ เมื่อวานนะเออพูดถึงเมื่อวานนะสะใจนะ bet ร้อยนะ ฟรีในฟรีสองรอบนะแปะนอนสองรอบนะบันเทิงยิบหายเลยนะเมื่อวานนะโคตรชอบเลย ถ้ามาแบบนั้นทุกวันนะรับรองนะป่านนี้ลุงได้บ้านเป็นหลังๆเคมาเจมาสิบมาเออมากันให้ครบ มากันต่อลูกสิบอ่างเปาช่องหนึ่งมาต่อลูกเออ่างเปาช่องหนึ่งอืมปักขามันจะลงมาทำไมวะ อึ๊บอืมโอเคได้กลับมาสี่ร้อยนะเสียสามพันได้กลับมาสี่ร้อยเจริญแน่นอนนะถ้าแบบนี้นะ โอเค เดี๋ยวซื้อกันที่ bet ยี่สิบทุนหนึ่งพันอีกนะ โอ้เมื่อเช้าเสียห้าพัน บ่ายนี้แม่งทำท่าทำท่า หลายคนคงจะมารอกิจกรรมนะลุงลุงไปแจกวันดูหวยออกนะอือ อ้า แบ่งเล่นได้ไหมอ่ะลุงอยากปั่นอีกสักสองหมุนนะขอแบ่งนะ เป็นสิบกับ ยี่สิบถ้าเกิดรอด เฮียอะไรว่ามีตกแต่ดำ ในกลุ่มบอกคูณสิบสี่คูณสิบสี่จ่ายจริงนะแต่ปัญหาคือไม่รอดตกดำนี่ดิ อุ้ยพอลดมาเป็น bet สิบแม่งหมุนทำท่าดี อ่าดูมันดิ สิบคูณสิบสี่นะ เออได้เล่นไว้พอลงมา bet ตามแม่งเข้าอ่ะ สิบคูณสิบสี่คราวนี้มาลุ้นกันว่าจ่ายเท่าไหร่นะ สิบเออมาก่อนโอ้โหแปดสิบสี่บาท แปดสิบสี่บาทแม่งน้อยชิบหาย เจ็ดหมุน เคมาโอ้โหมันไม่ค่อยมาเลยว่ะ ซื้อห้าร้อยจ่ายร้อยเก้าสิบหกตอนนี้ จ่ายสี่ร้อยยี่สิบเจ็ด ยังไม่ได้ทุนกลับมาทีนะโอ้โหเล่นนะมันไฟมันอึดอัดว่าเล่นวันเสาร์แบบนี้ โอ้โหแอบเหนื่อยใจ อืมไม้สุดท้าย ก็ยังไม่จ่ายโอ้โหซื้อห้าร้อยจ่ายสี่ร้อยยี่สิบเจ็ด สิบคูณสิบสี่ก็ไม่รอดเว้ย อืม เอาไงดี เอาไงดีลุงเชื่อว่าถ้ามาขนาดนี้แล้วหมดก็คือหมดเว้ย เบ็ดยี่สิบทุนหนึ่งพันนะ ได้เล่นสองครั้งกำไรหนึ่งครั้งอีกครั้งหนึ่งยังไม่ได้ทุนกลับเลย ตกดำไปสี่ โอ้โหวันนี้วันเสาร์ เป็นไปได้ไหมรู้ว่าทุกคนว่าที่มันจะจำ ไอ ดี ว่าเมื่อวานได้เยอะแล้ววันนี้มันจะดึงกลับ ไม่แน่อยู่นะ จับสองเกมแม่งพังสองเกมเลยนะวันนี้ โอเคคูณสิบสี่มาขอเป็นสิบเหมือนเดิมนะ อืมได้ได้ได้เล่นนะสิบคูณสิบสี่เบ็ดยี่สิบทุนหนึ่งพันนะ ลองดูที่ว่ามันจะดึงไปถึงไหนหรอ ไม่จ่ายหมุนแรก อืมอืมสามไม้ไม่จ่ายเลยเคมาก่อนประคับลงหนึ่งดิ ไม่ลง สามหมุน โอ้โหยอมเลยแบบนี้ กูโดนการตลาดของกลุ่มแล้วนะ โอ้โหมาล่อซื้อเป็นไงล่ะติดมาหนึ่งคนนะลุงแก่ๆคนนี้นะ ห้าพันบาทนะขนาดได้สิบคูณสิบสี่เหมือนตัวเลขที่คิดนะ จ่ายห้าสิบหกบาทนะซื้อไปหนึ่งพันจ่ายห้าสิบหกนะ เอ้ยโมโหโมโหนะ เล่นเบ็ดสี่สิบเอาให้หมดซะ เผื่อมีดอกปาฏิหาริย์เกิดขึ้น ดอกปาฏิหาริย์เกิดยากมากนะถ้าทุนขนาดนี้ครับมึงจะไล่ bet สี่สิบทุกไม้นี่คือแป๊บเดียวไปหายหมดนะเคมา แต่ไม่เป็นไรชีวิตต้องอยู่อย่างมีความหวังเว้ย โคตรจะปลอบใจตัวเองนะทำทุกทางให้ตัวเองรู้สึกว่าดีนะไม่เสียหลักมากนะ โอเคมาอีกหนึ่งหมุนจบแล้วแหละ หนีได้หนีเลี่ยงได้เลี่ยงนะกับวันเสาร์แบบนี้นะ เวลาแพ้ก็บอกให้เพื่อนหนีนะเวลาชนะบอกให้เพื่อนตามนะ ฝากไว้แล้วกันนะกับวันเสาร์วันแบบนี้นะ โอ้โหยาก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 นะตั้งแต่เช้านะ เลือกมาเป็น Lucky Time ก็ไม่ได้นะ เออกิจกรรมรอหลังหวยออกนะถ้าเกิด มีถูกหวยเดี๋ยวจะมาบอกพรุ่งนี้แล้วก็อาจจะแจกกันเลยแต่ถ้าไม่ถูกหวยไปวันจันทร์นะโอเคตามนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด sub ให้ลุงด้วยกันไปละ